เมสซี่ออกมาเที่ยวเหรอจ๊ะไปไหนแล้วอ่ะ มาตรงนี้มาตรงนี้ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋เมสซี่ จ๊ะเอ๋เมสซี่ ทำอะไรจ๊ะ นี่เนี่ย ฉี่เลย สวัสดีก่อนนั่งลงก่อนเมสซี่นั่งลงนั่งลง ขอเวลานั่งอ่ะนั่งค่ะนั่งนั่งนั่งเดี๋ยวมีหนมมาแจกนั่งลง นั่งลงเร็ว เมสซี่สุดหล่อไปไหนแล้วจะไปไหนจ๊ะ นั่งลงค่ะนั่งลงเมสซี่ เมสซี่วิ่งเที่ยวเลยวันนี้ไม่ใช่เดินนะเนี่ยเมสซี่วิ่งอย่างเดียวเลย ปล่อยมาทีนึงวิ่งไปไหนก็ไม่รู้ เมสซี่มาจ้าเอกันสิ เมสซี่ มาจ้าเอกันหน่อยเร็ว นี่โผล่มาทางนี้ละค่ะ จ้าเอ จ้าเอพ่อหนุ่มรูปงาม อยากกินขนมต้องนั่งลง โดนหลอกเมสซี่โดนหลอก เมื่อกี้ยายเอิญเพิ่นมาถ่ายเพิ่นบ่มาพอดียายใส่ถุงพลาสติกดังก๊อบก๊อบก๊อบนี่ค่ะเพิ่นมา นี่จ้ะสุดหล่อโดนหลอกซะแล้วมาขอมือเนี่ย มา อยากกินต้องขอมือหน่อยขอมือหน่อยนะจ๊ะ อยากกินต้องขอมือหน่อยนะนี่เอาเอาเอา เตี้ยได้กินขนมปัง เตี้ยได้กิน ก็กินด้วยเอ้าเมสซี่ก็มากินมานี่เอ้า นั่นอาเตีย นั่น เบอร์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 เมสซี่ไปแล้วเมสซี่ไปแล้ว เมสซี่ไปแล้ว เมสซี่ไปแล้วเมสซี่ไปแล้ว
มาชอบกินขนมปังเหรอเนี่ย
ใช่แล้ว ขนมปังอร่อย ขออีกหน่อยค่ะ ขนมปังแสนอร่อย โยนมาตรงนี้ค่ะ
กินไหมฮะ
กินแล้วก็หาเหี่ยวเสร็จแล้วบานนี้นั่นเห็นบ่สุดรอข่อย คักแต่ได้สุดรอข่อยนี่ สุดรอ แมสซี่มาหา แมสซี่อยากกินขนม แจ๊บจี๊ดจี๊ดจี๊ด เล่นกับแมสซี่ชมสวนกันค่ะพี่น้อง มีหอดสวนผักพุ่นเด้ค่ะ นั่นไปแล้วสุดรอคอยนั่น เลียนหนี